เขามาแล้วสามมือรวดอาทิตย์ที่ผ่านมานี่บ่ยังบ่พลาดเลย
อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผม จันทร์พุธศุกร์เข่านะครับกับพ่อยห้าก็เคยทำสถิติไว้อยู่ตั้งแต่ข้างๆก้อนๆคุณพี่น้อง
ใช่เราอยู่
หาหางวดก็เคยเข่าอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อนี้เป็นงวด ที่สี่ ที่สี่เด้อพี่น้อง
ค่ะ อาทิตย์ก่อนเขาทั้งอาทิตย์
เข่าทั้งอาทิตย์นะครับ
ค่ะ นี่เข้ามาอาทิตย์ที่สอง
อืม ครับ
เข้ามาอาทิตย์ที่สองแล้ว
อืม ทางเฟซบุ๊กทาง
<coughs> สิเป็นยังไง
เฟซบุ๊ก ทางเพจก็สิได้เห็นแล้วเพราะว่าเลขตามพ่อยห้านั่นลงลงคลิปไปแล้วแต่เมื่อเช้านี้ นะครับลง
มีตามนำแม่นบ่
มีตามนะครับแต่ว่าคลิปตามนี่ปล่อยไปแล้ว
ค่ะ
หกหนึ่งกับหกสาม เพราะว่าตั้งแต่อาทิตย์ก่อนสัปดาห์ก่อนเนี่ยเพิ่นบอกหกหนึ่งหกสองหกสาม
เพิ่นห้องบอกคักโพด
ห้องบอกคักโพดก็เลยตาม
มันเลยเป็นห่วงแม่นบ่
เลยเป็นติดใจนะครับ
อืม
หกสองออกไปแล้วหกสองสองหกออกไปแล้วเหลือหกหนึ่งกับหกสามปล่อยห้าก็เลยปล่อยคลิปลงไปสั้นๆ
จ้ะ
ทางเพจทาง เฟซบุ๊ก นะครับแต่ว่าทาง YouTube นี่ก็
ใช่ค่ะอยู่
ในในไลฟ์สดนี่
ทายรอดให้เราเรียน
พี่น้องก็อย่าว่าหลายตัวนะครับพอยห้าเป็นห่วงหกสามหกหนึ่งคือเพิ่นบอก นะครับแต่ว่าสำหรับมื้อนี้ คลิปเต็ม
มือนี้ มือนี้ว่างได้ก่อน
<coughs> ใช่พอนะ
อืม
มือนี้
มื้อนี้ ปล่อยห้าปล่อยวิ่งไปแล้วแต่เมื่อวานนี้คือห้า
ค่ะ
นะครับ คือห้านะครับมื้อนี้ปล่อยเต็มนะครับ ปล่อยเต็ม บอแมนบอใช่อย่าว่ากันเพราะว่า ปล่อยห้านี่ก็เอาตามฝันเอาตามเส้นนะครับ บอแมนคำนวณนะครับเอาตามฝันตามเส้น
เป็นเลขฝันล้วนๆเด้อค่ะที่ผ่านมาที่แม่นๆที่ถึกๆนะฝันล้วนๆ
เลขฝัน ครับ คันคำนวณมันสิหลายคู่หลายหางแต่เมื่อว่าเมื่อนี่พ่อปล่อยห้านี่เป็นห่วง อ่า ถ้าเบิ้ลก็คือเบิ้ลห้า ถ้าเบิ้ลนะ ถ้าเบิ้ลคือเบิ้ลห้า
เงา
อืม
เงาก่อน
ถ้าถ้าเบิ้ลนี่คือเบิ้ลห้าพี่น้อง ถ้าหาบ่มาก็คือ
มั่นใจว่า
ถ้าหาบ่มานี่ก็
ก็บ่มาก็
คือหมดสิทธิ์ละไปปล่อยห้าก็บ่ได้ ว่าจะ การันตีถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าตามจริงแล้วนั้น ก็ถือว่าผู้เพิ่นซอย ซอยพี่น้อง เอฟ ซี บางคนบางท่านก็คอมเมนต์มาโอ้ยบ่เคยถือจักเทียว่าซั่น จนได้ทำบุญจนได้ไปใส่บาตรแตะมื้อนั้นนะครับก็ สาธุนะครับขอให้ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงบันดลบันดาลซอยลูกซอยหลานซอยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับล่อกันถือว่าบ่น้อยคนนะครับผม
อ๋อพร้อมไปมื้อนี้เว้าความฝันสู่ฟังแหน่
สำหรับมื้อนี้ ค่ายฝันกับบ่ฝัน
ฝัน กึ่งหลับกึ่งตื่น
กึ่งหลับกึ่งตื่น นะครับ ที่ว่าวิ่งหานั่นคืนนั่นเนี่ยที่ว่าให้วิ่งหานั่น มีผู้ชายเอาแหมาให้มาแหมาให้เบิงแหมาขาย เอาแหมาขายนี่เราเราฝันแป๊บหนึ่งนะครับ
อันนี้ฝันที่ว่าให้วิ่งหา
เอาแหสิมาโซ่ขาย คนหนึ่งเนี่ยเอามาสองผืน คนหนึ่งเอามาผืนหนึ่ง
อืม
พอยห้าก็เลยตีแหนี่เป็นหาเลย
อันนี้ฝันที่ฝันหมู่บ้าน
ที่ให้วิ่งหาได้พี่น้อง
อ่าที่ให้วิ่งหาความหมายหาก็คือแห
คือแห
แหคือหา
แหห้าแต่ว่าเอฟซีแล้วแต่สิเตียวเด้อแหห้าแหหก แต่ว่าพอยห้านี่เด่นสุดคือให้หาถ้าหาบ่มากก็หมดสิทธิ์
จ้ะ
นะครับ ถ้าออกหาหกหาหยังพี่น้องผู้มีทุน รูดเอานะครับวิ่งรูดเอานะครับเพราะ
เอาสรุปก็คือวิ่งลูดฟันห้า
ฟันห้า
ยังยังยืนยันห้า
ยังยืนยันห้าเหมือนเดิม แต่เลขตามก็ยังมีหกหนึ่งกับหกสาม
จับคู่หกหนึ่งกับหกสามนี่เป็นเลขฝันตั้งแต่เพิ่นห้องบอกคุณ
นะครับ
ตามแต่วัน
แมน
ตาม
จันทร์ก่อนนี่
ตาม
ตามเด้อค่ะนี่ยังตามอยู่
นะครับ ยังตามอยู่นะครับปัจจุบันคือหลายตัวแต่ ถ้าบ่มีทุน สิเอาแต่มือนี่เอาแต่แต่ชุดหานี่ก็คือ ก็มีหาศูนย์หาสองหาสาม ห้าเก้า ตัวกันว่าสิบ่ให้ฮอดหาตัวบ่สิบ่ให้ฮอดหาคู่เป็นห่วงคือห้าเจ็ด
ฝัน
กันห้าเจ็ด
กันห้าเจ็ด <coughs> ขออภัยพี่น้อง
เอามือขึ้นแม่ฝันว่าจังใดมือขึ้นฝัน
เมื่อคืนนี่บ่แม่นฝันกึ่งหลับกึ่งตื่น
ว่าจังใด
คล้ายกับมีคนสิเอา เอาราคาของมาให้ หนึ่งร้อยบาทว่าซั่น หนึ่งร้อยบาทแต่ว่า บ่ให้หนึ่งร้อย ให้ห้าสิบบาท
อืม
ให้ใส่มือให้กำมึงสิ
จ้ะ
กำเป็นเป็นใบ ใบสีเขียวใบห้าสิบ
อืม
ใบห้าสิบพร้อมมือก็เป็นหาแล้ว
อ่า
ห้าห้าศูนย์
ศูนย์แล้วนี่กำกับศูนย์แล้วนี่มันก็เข้ากันเลย
อ่า นี่คือฝัน นี่คือ
จัก
ก่อนก่อนตื่นกึ่งหลับกึ่งตื่น
คือฝันคือ
อืม
นะครับ
บ่ฝัน
ถ้าแม่นมันสิแม่นจังซี่พี่น้องมันเคยแม่นมาแบบนี้นะครับ
จ้ะแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่รู้ว่า
อืม สิเป็นจังใด
สิเป็นจั่งใดเนาะ
อืม
อืมสามมือแล้วเด้
คันเพิ่นซอย
อืม
เฮาก็สิมีโชค ถ้าเพิ่นบ่ซอยก็สุดแท้แต่วาสนาพี่น้อง
ค่ะ
พี่น้องการลงทุนมีความเสี่ยงเด้อ
ฟังดีๆเด้อพี่น้อง
พอแห่ห้า บ่ได้การันตีบ่บ่แม่นอรหันต์บอกง่ายๆให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น
จ้ะ
ฝันได้จังออกฝันบ่ได้บ่ออก
ค่ะ
นะครับ
ตัวใดก็พ่อยห้าที่ว่าจับคู่ให้
ห้าศูนย์ห้าสองห้าสามห้าเก้ากันห้าเจ็ด วงกลม ห้าศูนย์ห้าสาม
ฟันวิ่งรูด
ไปที่ห้า
วิ่งวิ่งรูดห้าเลยนะคะคันวิ่งทุ่นกันรูดหาบางที่มันมาบนล่างคืองวดก่อนน่ะเราจับบ่ถึงน่ะ
ครับ ครับ ครับ
จ้ะ
ครับ
มันอาจสิเป็นได้เด้
ครับสายวิ่งสายลูด
อืม
สายเสียบไปจับก็ไปจับเอาเองนะครับผม
จ้า เอานี่ละ
นี่นะครับ
ส่วนหกหนึ่งกับหกสามนี่กะ
คือเลขตาม
คันผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อได้เลยเพราะว่าเราก็ห่วงอยู่คือกัน
ครับ เพราะว่าเป็นยังจังห่วงเพิ่นเอาแหมาให้แหมาโชว์นั่น พอเลยฮะพอให้ห้าและตีแหนี่เป็นหาอย่างเดียวคันจะตีเป็นหกมันสิเป็นสองตัว
อืม
คือวิ่งคือวิ่งตัวเดียวพี่น้องคันวิ่งสองนี่บ่ได้ดอกขาดทุนนะครับ
เอาโซ่ให้ เอฟ ซี เบิ่งทางไลฟ์สด
นอกจากพี่น้องจะผู้มีทุน ไปแล่นเอานะครับผม
ทับทับนั้นใบใบนั่นใบนั่น
เหลือที่เหลือที่ไม่จับคู่ให้นะครับก็คือ ห้าหกเท่านั้นสายวิ่งสายรูดรูดเอาแล่นเอาพี่น้อง นะครับ
ได้ละ
ทางใต้ทางใต้
สายวิ่งสายรูดแล่นเอา
เออ
เอา
อ่ะนี่เด้อ เป๊ะเป๊ะให้แน่นี่เป๊ะเป๊ะให้แน่
นี่
การันตี
ตัววงกลม
ปั้นหาเนาะ
ฟันไปที่ห้าวิ่งรูดไปที่ห้านะครับถามาหาหาเพิ่นสิว่าเฮาแม่นบ่นี่
ก็
แม่นคือเก่าเพราะว่าเฮาวิ่งรูดห้าไง
เฮาให้วิ่งรูดหาแล้วเด้
อืม
บอกแล้วว่าใครรูดห้านี้ก็รูดไปเลยนะคะโอกาสมันก็สูงกว่าที่เราจะเจาะนะ เจาะบางที่มันเฮาอาจสิแปรจับคู่พลาดไปก็ได้ก็บ่รู้คือกัน
มัน มันก็บ่ได้แม่นถึงขนาดนั้นได้พี่น้องแต่ว่าก็แม่นมาอยู่อาทิตย์ก่อนนี่ หกสอง เจ็ดหนึ่งตัวฟัน นะครับหกสองหกสามเน้นแล้วก็ สี่หกหกสี่เน้นนะครับเมื่อนี้เน้น
ใส่เน้น
ห้าศูนย์ห้าสาม
เน้นตัวใดก่อน
ห้าศูนย์ห้าสาม
นี่คือตัวเน้น
แต่ว่าก็กลับเนี่ยล่ะ เอฟซี
เอาคือบ่ หาหนึ่ง ที่ว่าแห แหมาอันจักอันแห
หาหนึ่งแหมาสามผู้หนึ่งเอามาผู้หนึ่งเอามาผืนหนึ่งอีกผู้หนึ่งเอามาสองผืน
เลยเป็นสาม
เลยเป็นสาม
ข้ามหาหนึ่งนี่น้องวิว
สุดแท้แต่ เอฟ ซี สิตีเอา
เอารูด
คัน
แล้วแต่
ดาวรถ
คันพอยห้าให้
เอฟซี เด้อ คันเฮาสิเขียนไปหมดก็สิว่าหลาย
ห้าห้าหนึ่ง อ่าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าเก้ามันจะเป็นหกพุ่น
เอฟ ซีว่าสิว่าโอ้ยหลาย
อืม
หลาย
คือมันบ่ได้เพิ่นบ่ได้มาบอกเป็นโตขนาดนั้นไงมันต้องแปลเอาบานี้ก็
ครับ อืม
อืม
ให้วิ่งรูดน่ะเข้าใจไปเลยรูดห้า
คำว่าวิ่งลูดนี่คือ
มันก็ไปฮอด
ไปฮอดมดทั้งหมด
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า
ถ้าติดห้ายังไงก็มีเงินยังยังไงก็ได้เงินถ้าติด
อืม
อืม
ห้า ถ้าบ่ติดห้าเขาก็คือหมดสิทธิ์พี่น้อง
จ้ะ
นอกจากสิไปเอาเลขตามหกหนึ่งกับหกสามเท่านั้น
ค่ะ
จ้ะ
นะครับแต่บ่ได้เขียนลงไห้เด้อ นะครับ อืม
เสียงมิวสิกมาแล้วคุณผู้ชม
อืม
ว่าเป็นยังดอกเขาเจ้าหาเสียงเสียงเจ้งหาเสียง
ก็ย่านเพลงอันลิขสิทธิ์ไง
เขาเจ้าร้องเอง
อ่า เอฟ ซี แคปแล้วบ่ค่ะ แม่ลงเวทีแล้วบ่
แม่บ่ได้ไลฟ์สด
พี่น้อง เอฟซีเห็นไปทางไล่สวนลงสามารถลงได้
เอาได้แล้วล่ะเนาะ
ให้เราแปลให้นั่นล่ะเราแปลแม่นอยู่อย่าไปแปลให้เราเถอะ
อืม อืม
อืม
ตามที่แปลมากับฟันตัวใดก็ออกตัวนั้นอยู่พี่น้อง
คันมัน อืม
จ้ะ
คันมันสิมาบนล่างค่ะให้รูดไปเลยห้า
ครับ
มันสิมีทั้งหมดสิบเก้าประตูไปกลับบนล่าง
ครับ
ลงแล้วบ่ไลฟ์สด
แต่ถ้างบหน่อยก็คือเอาตามนี่ละเอาตามที่เราจับ
ถ้าเพิ่นเห็นก็
อืม
ให้นี่ละ
บ่ลงก็ได้เพราะว่าบ่มีลิขสิทธิ์
อ่ะโอเค
หาผู้มาที่หลัง
จ้ะ
โอเค
โอเคค่ะ
เอา ฝาก ถ่ายคลิปแล้วฝาก เด็ดเด็ดนะ เด็ดเด็ดนะมือนี่พอให้ห้า
อ่าสำหรับมือนี้นะครับตำลาวพอยห้านะครับวิ่งไปที่ห้า วิ่งรูดไปที่ห้า จับคู่ ห้าศูนย์ห้าสองห้าสามห้าเก้า กันห้าเจ็ด เด็ดเด็ดวงกลมห้าศูนย์ห้าสาม
ฝันว่าจังไดพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่ครับใครครับข้ากึ่งหลับกึ่งตื่นคือจังราคาของเจ้าของเสียวร้อยข้าเจ้าจ่ายแค่ห้าสิบ จ่ายแค่ห้าสิบบาท
อืม
อืม
ขายของบ่
อืม จักเป็นขายหยังแต่ว่าข้าเจ้ามาใส่มือให้กำปุ๊บ
กำเอาเงิน
เป็นใบห้าสิบกำยอๆโอ้ยใบห้าสิบว่าร้อยให้ห้าสิบเนาะว่าสั่น
อืม
อ่ากันปกติแล้วแม่นนะครับแต่ว่ามือนี้สิแม่นบ่เท่านั้น
ถ้าได้แบบนี้
โตได้ก็
เอา
ห้าศูนย์ห้าสิบบาท อย่าลืมกลับตัวเลขด้วย
เอามา
ห้าศูนย์
ครับ
ห้าสาม
อ่ะนี่ละ
อ่า นี่
แบบแบบ
ชุดเต็มนะครับ
ชุดเต็มนะคะตามนี้อย่าลืมหกหนึ่งแล้วก็หกสามนะคะอันนี้พูดแต่ไม่เขียนพูดแต่ไม่เขียน
ครับพูดแต่บ่เขียน
พูดแต่ไม่เขียนนะคะฟังเอา
เพราะว่าเป็นเลขตาม ถ้าออกหกหนึ่งกับหกสามไฟห้าก็ลงอยู่
กับแม่นคือเก่า
ก็ถือว่าแม่นได้พี่น้องเด้อ
เพราะว่าเฮาบอกเฮาเว้าอยู่
บอกอยู่นะครับ
มันเป็นเลขห่วง
อืมอืม
อ่ะโอเค ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ เอาแคปหนึ่งนาทีสุดท้าย
หาทางเพจพ่อเพียงแดง
ไทยเล่าวครับงวดนี้หาร้อยคูณหาร้อยไป
ทางไล่สดเพจ
อ่าเลข เลขไทยคุณพ่อให้ห้าพนราเพิ่นสีปล่อยมืออื่นจ้าเพิ่นให้เล่าผ่านพ้นเล่าไปมือนี้แล้วเล่าไปนอนฝันอีกก่อนเพราะว่า
มือเอื้อนนะครับ
เพื่อมันไปคนละโตกับวันนี้อีกเราสิฝันสุคืนมันสิ
พี่น้องสิสับสน
อืม
สับสน
พี่น้องสิสับสนบ่ให้สับสนพี่น้องเพราะว่าปล่อยห้านี่เป็นห่วง เอฟ ซี หลาย เป็นห่วง เอฟ ซี หลายนะครับ
ค่ะ
นะครับ
คันห้าบ่ถือก็
หาบ่ถือมันสิเสียเงินหลายนะครับเกิด
เสียเงิน
จ้า
ความสับสนเกิดความไปทุ่มไปเทอย่างนะครับนี่คือเป็นแนวทางเท่านั้น
อืม ที่มาบอกก็บ่แม่นว่าการันตีรู้ว่าสิออกตัวใดเดะ
นะครับ ครับ
บางคนเพิ่นว่า <coughs> อืม
มันฝันเนาะล่ะฝันก็คือฝันเนาะ
จ้ะ
ฝันก็คือเดานั่นแหละ
อืม
อืม
เลขในกระแสจิตเนาะ
เอาลงเบิดแล้วบ่
อ่าโอเคขอบคุณพ่อเฮฮามากๆนะค
อ่าขอบคุณ
เอาสวัสดีค
ะ
มากๆนะคะขอบคุณเอฟ
รับเอฟซีมันมานเด้อนะครับ
ซีด้วยนะคะ